โอเคครับ ก็นะ ความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือผมอัดคลิปใน รีวิวสไน Cheytac M สองร้อย W O E และแม่งหลุดนะฮะ ก็กระเด็นหัวฆ่ากันไป เข้ามารีวิวกันใหม่
เอา
เออโอ้โหไม่ตายนะฮะ โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรบีบไข่วะ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าจีบ เดี๋ยวบีบไข่ อ๋อ บอกว่าอย่าจีบเดี๋ยวบีบไข่ โอ้ยไม่โดน โอ้โหไม่โดน โอ้โห โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดน เจ็ดนัดยิงไม่โดนเลยนะฮะ อืมฟิสโคปอัดร่างกายกันไปเฮ้ยสไนมาแน่ๆทางนี้นะฮะ โอ้ย โอ้โห รู้สึกเฟลกับร่างกายตัวเองเหลือเกิน โอ้โหไม่ตาย
โอ้ย
เออศิลปินแรกคือ ยิงไม่โดนนะฮะ เศร้าใจแป๊บ เออมายาลามายาลาเป็นไง ไปตัวไหมไม่ได้นะฮะ มาดักบนเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงไม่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 เออใส่งานอยู่ข้างบน นี่จะขึ้นมาแอบซะหน่อยทำตัวเป็นเกรียนแล้วตอนนี้ นี่เอาใหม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 ่เดี๋ยวใส่งอนใส่งอนชวาบอือหือเกือบไปแล้ว มา โอ้โห
ว้า
เออล่วงไปใส่งอน เย่เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกูอ้าว sniper เหลือร้อย ร้อยกว่าเหลือยี่สิบสี่เลยนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะมี sniper อยู่ข้างบนตัวหนึ่งต้องระวัง เล็งบนก่อน โอ้โหไม่โดน เล็งข้างล่างเล็งข้างล่างโอ้โหขาแตกไม่ตายนะฮะ ชืบบาชาป่าชืบปืบ อุชาป่าปื๊บอืมโอ้โหเย่ ควันเยอะดีแฮะ ชืบระเบิดปลาแล้วก็หลบมุมเข้ามา เย่ โอ้โหไม่โดน นะค่อนข้างจะพลาดเล็กน้อย
เออ
อ้าวกระสุนหมด อันนี้ก็นะ นี่เลยฮะที่สิ่งที่ผมบอกทุกคนว่ามันทำให้ sniper มันดูแย่ไปเลยก็คือ
โอ
ถ้าแบ้บกระสุนน้อยๆอ่ะบางทีแบบเรายิงแบบมันกำลังมันๆเลยแล้ว
ย โดนยิงเข้าหลังเลย
แม่งหมด โอ้ยเห็นแบบเห็นแบบเห็นแบบอืมมันมันรู้ตัว รู้ตัวเปล่าวะ ไม่รู้หรอเฮ้ยเฮ้ยมามาข้างล่างโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจ โอ้ยชื่อปึ๊บปึ๊บกูหลบก่อนฮ่าฮ่า เอาระเบิดยัดแม่งเฮ้ยอยู่ข้างบนตัวนึงอ่าเห็นแล้วอ๋อเรียบร้อยแตกไปแล้ว เย้ ชึบอุ้ยชึบโอ้โหเห็นแป๊บโอ้มาข้างล่างนะฮะดูจากเสียงแล้วโอ้โหโอ้โหไม่โดนเดี๋ยวนะเฮ้ย
วาย
เอ้ยบ้าจริงจะจบแล้วเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ทันนะฮะเดี๋ยวเอาข้างบนก่อนโอ้ shit ไม่ได้ดูเวลาเลย
โอ้ my god
my god หาห้องใหม่ห้องใหม่นะฮะเออ Desert Camp นี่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 ห้องยี่ห้าห้องยี่ห้ายิงเปรี้ยงเลยมาเร็วมาเร็วโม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 กาปะอาวกาเปล่าไม่หรอกมั้งคนน้อยไปด้วยแหละเห็นมายาลาบก็ขนตูดลุกละขนตูด stand up stand up โอ้ไม่ได้ฮะช่องว่างไม่พอให้ทีมงานมีทีมงานอีกสองท่าน Burning Hall no Luxwell Let's Lock Let Lock
ห้องสี่หกห้องสี่หกห้องสี่หก
ที่หกดันแหละ
ดาวเทา
โอ้ยโอเคฮะเราไปซีหกดีกว่า yeah ฮ่าฮ่าอ่าฮ่าดิมี่ระวังเด้งนะจ๊ะดิมี่อยู่ปะวะเฮ้ยมึงอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้วะ
เฮ้ยมึงอะเฮ้ย
ได้วะก่อนด้วย
ไอ้ ทีมมันโดนนำแล้วมากู้เงินดิ
เออเออเออเอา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 ตายห่าแล้วมึงเอาเอาโดนโดนแทงไม่โดนนะฮะจังหวะนี้เออมีการปาปืนทิ้งอืมโอ้โหสามศูนย์เลยไปเฮ้ยไม่ธรรมดา
มาเดี๋ยวเราจะกอบกู้ฝั่งน้ำเงิน
ดูนะฮะสไนข้ามแม่น้ำแควเออไม่มีหรอกกูมาอยู่ข้างล่างแล้วไม่มีหรอกไม่มารอดให้มึงยิงหรอกมึง
บอกให้ไม่มีคนดูเอแหละ
อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านอยู่เฮ้ยมีสไนเวอร์เฮ้ยโอ้จังหวะนี้ quick scope เลยนะฮะ
เอา
เฮ้ยกลางเหรอ
กลางอยู่ในกลางเลยอ่ะ
เรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้
อุ้ย
โอ้โหธรรมดาซะที่ไหนล่ะเอาดิมี่ตายดิมี่ตายเย
อะไรว้ะ
เรายืนเป็นกำลังใจให้ดิมี่แล้วเย้ โอ้โหได้ไปสี่ตัวเลยทีเดียวอ่ะหล่อมาก ง่ะขึ้นนำเลยนะฮะ top form
นี่
มี sniper นะฮะเพราะงั้นผมขอวัดกับเขามุมนี้นะฮะ
แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นหัวเห็นหัวเห็นหัว โอ้ย sniper ไม่ได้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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอืมเอาระเบิดไปแตกซะ มาไม่เอ่ย เย้ผม
โอ้ฟุกอีกไหม
ผมเห็นร่าง sniper นะฮะ อืมเย้ ผมเห็นผมเห็นผมเห็นยานทิพย์มีคนโดนระเบิดผมตายแน่ๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
เฮ้ย อะไรวะไม่มีคนดู L เลยเอ้ยมีคนดูยาวเลยอะ
โอ้ย โอ้ย แย่เลียว
มันมีแต่ยาวมัน
เข้าบีแล้ว มีอะไรดีมโดนมันมาจาก
ยิงกาก
ชิบหายแล้ว
ยาวมายิงดีมที่สั้นอะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ย เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอตั้งสติก่อน อยู่ข้างบน เฮ้ยอยู่ข้างล่างกลาง หุ้ย ชิบหายหาจุกตูดเลยกู เออผมแนะนำว่ามันมีวิธีมุมยิงอย่างนี้ฮะดักรอ ตามมาไหมเอ่ย <sighs> เสียงเงียบเงียบ เฮ้ย เงียบอยู่ดีเฮ้ยเอ
Bomb exploded.
อ รักษาตัวรอดเป็นยอดคนนะนะ
Mission fail.
อีอีอูดิมี่ซีเอ็มดีอ่ะอู อู้ ไม่ลาบตัดสินใจดันยาวนะฮะจังหวะนี้ ดันด้วยดันด้วยเอาบ้างเอาบ้าง
อ่าแล้วแม่งก็ไปกันหมดเอก็ไม่ดู
เฮ้ยเฮ้ยไม่รับไม่รับจังหวะนี้ไม่อย่าลาบล่วงไปหนึ่งตัว
อืม
ตายลูกตายละตายละตายละจริงอะไรกันวะ
เอเอไปดูเอ
เดี๋ยวดีนะเหมือน มันได้กลิ่น sniper บีสั้นไม่ใช่หรือบีสั้นโถผมดมกลิ่นแม่นจะตาย ไปก่อนเลยฮะ ขอบใจ sniper ก็ ให้ sniper เป็นตัวเปิดนะ เยี่ยมไปเลยซาร่า บึ้ม อยู่เจ็บ พอสมควรเลยนะฮะ
ดิมี่กลางดิมี่ลงมากลาง
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางห้องกลาง
อืม
เย่ จริงๆ sniper ผมไม่แนะนำว่าให้เล่นแบบพวกสายแบบรีบยิงอ่ะเออคือแบบ ไม่จำเป็นต้องพลิก scope ทุกนัดนะขอแค่ให้มันโดนเรารู้ว่าจังหวะไหนควรจะยิงแบบไหนแค่นั้นแหละนั่นไงรู้เลย
เอ้ย
มายาล่าไปเกิดใหม่ก่อนแล้วนะฮะจังหวะนี้ เราได้สูญเสียเขาไปแล้ว
ขอให้พระเจ้าโปรดกับท่าน
เอา
มีเว้ยอยู่เอ มีใครดูเอเลย
ฝรั่งได้ยินเสียงฝรั่งบอกโหดว่ะฝรั่งฝรั่งเล่นมาถามฝรั่งนะ เอ้เงียบเลยไม่มีนะมั้ง โอ้ยสั้น โหไม่ตายโอ้โหปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอืม
โอ้ย
โอ้ โหลีลามันเยอะดีเว้ย ซ้าย ไปไหนวะเฮ้ย อืม โอ้โห ตอนนี้เราพบว่าศัตรูเหลือเพียงสองคนเท่านั้น อือหือ อุ้ย โอ้โห รู้เลยนะฮะ ก็ ทักษะเวลาผมเล่นเนี่ยคือผมจะใช้กลางปืนเล็งนะแล้วก็ ชื่อขึ้นแล้วค่อยยิงหรือจริงๆไม่จำเป็นต้องรอให้ชื่อขึ้นก็ได้เสียจังหวะ ถ้าเราชัวร์ว่าปืนเราเล็งโตแล้วแหละ หรือวิธีหนึ่งถ้าใคร ไม่ชำนาญหน่อยก็ลองหาเมจิกมาจุดดูนะฮะ ระวังด้วยนะฮะ หาเมจิกที่มันจุดแล้วมันลบออกนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเหตุสลดนะฮะจุดแล้วลบไม่ออกนะเจอปากกาเคมีอย่างแรงเข้าไป แต่ว่าผมไม่ใช้วิธีนั้นนะมันเสียทัศนวิสัยในการมอง แต่ถามว่าเมื่อก่อนเคยจุดไหมเคยเมื่อก่อนตอนผมเล่นฟนายใหม่ๆ เคยนะ แต่ไม่เคยคิดจะโหลดโปรเป้ามาใช้ ศักดิ์ศรีมันต่างกัน เฮ้ยมันเห็นแวบๆเฮ้ย มึงจะวัดปะล่ะ เอาระเบิดไปแดก เห็นเห็นเห็นหัวเออนั่นไงหัวกู ไปแล้วค่ะหัวกูแตก นะดูมายาลาบฮะมายาลาบจังหวะนี้จังหวะจังหวะนี้จังหวะนี้มายาลาบมีตัวไหมเรียบร้อยครับสองตัวมายาลาบเก็บหมด อามีเฉาะเขาเป็นหนึ่งตัวนะโอ้ผมตายเลยเนี่ย จรวดเหรอ จรวดไหนจรวดหลังเอนั่นไงฮะจรวดหลังเอไปแล้วไปด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายาลาบ ปึ๊บปึ๊บระเบิดปึ้ม ไม่โดนเลยนะฮะ เออ
ตัวนึง
เฮ้ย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 จะแย่แย่ไม่โดน แย่เลย เออเออเทพสองดีชิโรยาชะนะ ไอ้ปูดน้องตะปัด <laughs> ไอ้ปูดน้องตะปัด เหลือใครเนี่ยตัวเต็งมีใครเหลือมาเนี่ยไม่มีนะฮะตอนนี้น่าจะบีกันหมดแล้ว เออเออนี่เก็บฟนายผมไปเล่นนะฮะ เออแตกไปแล้วหนึ่งคนนะฮะยังไงฮะจังหวะนี้จังหวะนี้เพื่อน เพื่อนยิงอยู่จะช่วยเพื่อนไหมไม่ช่วยนะโอ้โหเลือดทีมรวมๆกันนี่ค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยทีเดียว ฟรีแพนฟรีแพนนะฮะฟรีแพนเลือดเหลือร้อยยี่สิบ ต้องเขาบอกว่าคงจะเติมแค่นี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงอืมแตก ชิบหายแล้วเหลือ sniper เรียบร้อยกูว่าไม่รอดอืมโอเค bye บ้าจริง หาห้องใหม่เนี่ย บัสซบที่สุด safe house safe house ป่ะเล่นบ่
เลย
Yeah come on bitch come on เอ๊ะอ๋อมันเพิ่งกดเมื่อกี้นี่หว่า กูต้องอยู่ฝั่งหนึ่งย้ำอ่ะหนึ่ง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 เย้ เออโอ้โหมันใจเว้ยมันอยากอยู่ฝั่งนู้นใจมันรักทีมน้ำเงินวะ ใจมันรักใจมันรัก รักที่จะเป็นตำรวจ ฮึม เอิ่ม Yeah เฮ้ยเข้ามาทันฮะโหโดดเร็วเหลือเกิน จริงๆด่านด่านนี้ โจรจะได้เป็นฝ่ายไปเจอชาวบ้านเขาก่อนนะฮะ ตรงนี้เลย ไม่มาปล่อยเลยไม่ละไปละรอไปละ
Bomb has been planted.
เฮ้ย วางไหนวะ
วางไหนวะเนี่ยเออนั่นดิ
วางนี้วางนี้วางตรงมึงอะใกล้ๆทางมึงอะหนึ่ง เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงข้างหลังโอ้โหนู่นข้างหลังนู่นเลยนะฮะ โอ้โห เฮ้ยคนเริ่มมาแล้วฮะ ถ้าเราเดินมาทางนี้เนี่ยจะเป็นทางยาวซึ่งจะส่องถึงจุดวางได้เลยนะฮะในหลุดมุมนี้ไปก็เจอแล้วฮะ เนี่ยฮะ อุตตะอุ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยเออ เออโอ้โหไม่รับเก็บหมดนะจังหวะนี้
โอ้ย ติดเสาไฟ
โอ้ยโอ้ยไม่รับเก็บหมดเลย
Bomb has been planted.
เฮ้ย ตายเป็นเพื่อนดีมเออ
อุ้ยแตก
เอ้ยคือตะขบไม่ทันนะ
ตายเป็นเพื่อนดีมกันหมดเลย
ไหนอ่ะอ๋อดีไม่ตายก่อนเลยนะ ยิงดิหนูเอาเอาเอามีดเอามีดเออลิงน้อยน่ารัก
นี่ไงยิงดิ โอ้โห เฮ้ยเด็กตระกูลกูเองอะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้กุมภากันอะจำได้เปล่าไอ้ฟุกอะ
มาตะกูลน่ารักเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มาตามใครมาตามดิมี่มา
ตามดีมเนี่ยแหละ
ไปแล้วมันออกแคนไปแล้วนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ฟุกที่ไปเจอที่งาน game อ่ะ ไอ้สามคนนั้นอ่ะ
อ๋อ ไอ
เออ
สปอนเซอร์อะไรใหญ่นะ
ใช่
<laughs>
รายใหญ่เลยตอนนี้ไม่ไม่ไม่รายใหญ่แล้วโหเจอโหมาบ้านโจรบ้านตำรวจทำไมวะเนี่ย
อ่าอ่า
บ้านโจรบ้านตำรวจ
ขอยิงดิเออดูใบลาบกันนะฮะ
วางไหนวะเนี่ย ต้องโจ้
ตรงไปตรงไปตรงไปเดี๋ยวซ้ายช้าตรงยาวตรงยาวตรงยาว โอ้โหยิงอะไรเนี่ยกำแพงทั้งนั้น เออหาดู no no name คัตคานอนแฟงเคนสไตล์แฟงเคนสไตล์
อืม
โอ้ยแม่อันน่ะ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 
ยื้อไว้ลูกยื้อไว้ ยื้อไว้ลูกนี้นี่
เฮ้ยมันไล่เหรอเฮ้ยมันดุว่ะมันดุว่ะ เออขึ้นไปยิงมัน เออเออเออกำแพงเอาออกกำแพงเอาโอ้
โอ้โหยิงไม่ตาย
Bomb exploded.
กระโดดยิงกำแพงนะฮะ
Mission success.
โอ้ my god เฮ้ยศูนย์สองแล้วว่ะ
ฮาว่ะ
แย่เลี้ยว แย่เลี้ยวต้องไปหาที่ซุ่มแล้วล่ะ ซุ่มตรงนี้แหละ เฮ้ยยิงกันตรงไหนวะ
อืม
เฮ้ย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 
โอ้ยลืมเปลี่ยนระเบิด
ชิบหายปลาติด อืม ไม่มีปืนพกให้เล่นเลยฮะ เฮ้ยมาทางนี้แล้วมาทางกูแล้วมันจะมาบี มาช่วยหน่อยดิ โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ยยิงไม่โดน เอื้อ
โอ้ย
แม่ลาบล่วง
เออ
โนเนมคานอนกับแฟ
จบ
รงเกนสไตน์เจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่ใช่ใครที่ไหน
Bomb has been planted.
ตืด โอ้โหระเบิดมานะฮะเพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างจะระเบิดสูตรง่ายนะเพราะดูจากสภาพด่านแล้วฟ้าเปิดทุกทุกตำแหน่งเลย ถ้าปากันจริงๆนี่ล่อนไปได้ทุกซอกทุกมุมแน่ๆ เออลูกซองอัดตูดกระจุยเลยทีเดียว เออเอออืมเรียบร้อย
Bomb defused.
กระซิกกระซิกยังยิงไม่ได้เลย
อะไรวะ
รอบนี้ผมจะไม่ไม่ตายโดยที่ยิงไม่ได้อีกแล้วนะรอบนี้ผมจะยิงนะ
Mission fail.
ไหนไหนไหนไม่ได้ไปทางไหนกูไปลาเขาดีกว่านะฮะยิงไม่ได้ก็ต้องเล่นสายลาส
หาทันเปล่า
ทันซิ ไม่ทันจะมาลาดทำไม อืมเอาปืนจ่อแม่งเลย
เฮ้ย เฮ้ย ระวังหลังน่ะ
Bomb has been planted.
หลังตรงไหนเด้อ
โอ้ยตรงดีนั่นแหละเต็มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มโนบ่ มโนบ่ ปาดแหละอืม อืม ไม่ได้แล้วไม่พลาดแล้วเว้ย เออ นึกว่าจะมีเฉาะเขาซะหน่อย
ก็จะชอกไงงี้เฉาะไม่โดน
ยิงได้แล้วสองตัว
ฟันปุ๊บมันถอยหลัง
เขายิงได้แล้วแหละสองตัวเนี่ย
สภาพคือกำลังง้างมีดแล้วมันถอยหลังพอดีเลยปึ๊ดไม่โดน
footwork เขาดีสัส เอ้าเฮียหนึ่งเดินชนระเบิดกู
โห
เออ
เฮ้ยนี่ไง
ขอให้พวกนายโชคดี
อยู่ในห้อง
โหตกใจ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
เด้งไปไหนวะระเบิดกู
มันอยู่ตรงเนี้ย
ข้างบนหนูอ่ะข้างบนอ่ะเออ อ๋อไม่ใช่นี่ว่ะ
โอ้ย
ดูลิงน้อยอยู่นะ
ตายห่าแล้ว
สองตัวอยู่ไหนมามอบกูสัตว์
ตรงนี้ ไม่ไปละ
อือหือ
แหกอีกตัวอยู่ด้าน หลัง
Bomb has been planted.
ดูแล้ว
ได้
ภารกิจที่หนึ่งให้โกบุริเอามีดไปแทงมัน
เสียงเหยียบเหล็กมาแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี้ย อืมภารกิจจบแล้วกูไม่ใช้มีด
Red team win.
<laughs> นะฮะอันนี้ก็อาศัย ทักษะการฟังเสียงพอสมควร เสียงเหยียบเหล็กเรารู้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนมีเหล็กนะ
กินข้าวได้ไหมอะ
หนึ่งจะกินข้าวแล้วเหรอ
ไปกินข้าวได้ไหมอะ
ปั๊บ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 กินกันไปขออีกสักด่านนึงแล้วกันเดี๋ยวจะสิ้นสุดคลิป video เลยนะอ่ะเลดล็อกเลยมา อ้าวจบพอดีไม่ออกห้องกันหมดเลย นะก็อีกห้องสุดท้ายแล้วกันนะฮะ สำหรับการรีวิวปืน สไน Cheytac M สองร้อย W O E นะครับผม Burning Hall M Station Sen Mansion เฮ้ย นี่นี่ว่ะ Sen Mansion นี่ว่ะมามามาอ๋อ ไม่ได้ว่ะ ไอ้ยังไม่กดเลย เออ ห้องสี่ห้องสี่ห้องสี่ Come on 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 yeah หนึ่งมาเร็วหนึ่งมาเร็วว่างช่องหนึ่งเร็วเร็วเร็ว มาเลยดีกว่า ดิมี่กดเลย Welcome ดูจากสภาพน่าจะนานหาห้องใหม่เดือ ขี้เกียจรอนะฮะ Desert Eagle Road เอ้ยดิมี่ดิเทลโรดดีกว่ามา Come on come on come on เร็ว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 ว่างคนหนึ่งเร็วเร็วดิมี่เร็วดิมี่ดิมี่ ดิมี่ เย่อยู่คนละที
<laughs> ไม่เอา
Welcome ดิมี่กบฏอ้าวหลุดอีกแล้วฟาก นะฮะก็เหมือนกับว่าโชคชะตาจะไม่เป็นใจให้เรา
ดีนะยังไม่กด
อัดคลิปต่อนะครับผม ก็สำหรับคลิปสไน Cheytac ก็ต้องขอล่ำลาทุกท่านในเพียงเท่านี้โอเคก็สรุปปืนก่อนเลยแล้วกันสั้นๆคือสำหรับปืนสไนเนี่ยถือว่า Cheytac ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นปืนที่เป็นสไนทางเลือกที่ค่อนข้างโอเคนะไม่แย่เกินไปคือเป็นสไนที่ซูมได้ยิงได้อย่างรวดเร็วไม่กระสุนไม่เฉแล้วก็มีความเที่ยงตรงค่อนข้างสูง นะ quick quick change ได้ ยิงสับอย่างรวดเร็วแล้วกลับมายิงใหม่ได้โดยที่กระสุนไม่เฉเหมือนดาคุนอฟนะ โอเคก็สำหรับ คลิป video นี้ก็ต้องขอล่ำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เจอกันต่อซีรีส์หน้า game เดิมๆนะ บ๊ายบายบุยไป